วันนี้น้องมดจะพามากินข้าวที่กองถ่ายกันหน่อยค่ะ มาถึงนะคะ บรรยากาศก็ดีเลย พี่ๆน่ารักกันมากเลยนะคะ
ค่ะ
มาถึงก็ชวนกินข้าวเลยค่ะ น้องมดก็ไม่รอช้าเลยนะคะ มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะยังไม่ได้ทำงานเลยนะคะ
ค่ะ
ขอเติมพลังด้วยการกินข้าวก่อนเลยค่ะ อาหารรสชาติอร่อยมากค่ะ กินแบบหมดจานเลยนะ เครื่องดื่มก็มีพร้อมค่ะ
ค่ะ
สามารถสั่งได้เลยนะคะ พี่ๆน่ารักกันมากเลยค่ะยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
เอาเก้าอี้มาให้นั่งด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้น้องมดก็รอคิวถ่ายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเติมหน้าเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ พี่ช่างแต่งหน้าคือน่ารักมากเลยนะคะ
คะ
ก่อนจะถึงคิวน้องมดนะคะ ก็มาเปลี่ยนชุดรอเลยค่ะ เป็นกองถ่ายใหญ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้กำกับเก่งค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนสุดยอดกันมากๆเลยนะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
นะคะ
วันนี้น้องมดสนุกมากๆค่ะ เดี๋ยวพี่ๆรอชมโฆษณากันด้วยนะหลังจากนั้นนะคะ
นะคะ
น้องมดก็แวะมาซื้อเสื้อยืดค่ะ ไม่พอนะคะ
ค่ะ
แอบมาเจอน้อง เอฟ ซี ด้วยค่ะ น่ารักมาก หลังจากนั้นน้องมดก็มีนัดต่อค่ะ
มาก
มีนัดคุยงานกับลูกค้านะคะ คุณภูมิคุณแทนนะคะ
ค่ะ
พามาทานอาหารร้านนี้ค่ะ เม็กซิกันนะคะ ไม่เคยทานมาก่อนเลยค่ะ
คะ
แต่ว่ารสชาติก็อร่อยดีนะ กินไม่พอนะคะ
ค่ะ
มีเหลือห่อกลับด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมื้ออาหารนี้ เสร็จแล้วก็จะออกเดินทางไปส่งพี่จอยที่บ้านกันค่ะ
นี้
หลังจากส่งพี่จอยเสร็จนะคะ
ค่ะ
เปิดฝากระโปรงหลังเท่านั้น กระเป๋าเดินทางหายไปหนึ่งใบค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ ก็เที่ยงคืนแล้วนึกขึ้นได้ค่ะ
แล้ว
ลืมไว้ที่รีสอร์ทนะคะ ออกจากห้องนะคะ แวะเข้าห้องน้ำค่ะ ลืมไว้หน้าห้องน้ำลืมเอาขึ้นรถนะ ใช้เวลาย้อนกลับมาที่รีสอร์ทนะคะหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
นะคะ
ทางรีสอร์ทก็น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
เก็บกระเป๋าไว้ให้อย่างดีเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ถ้าไม่ลืมกระเป๋านะคะ
ค่ะ
น่าจะถึงบ้านตอนเที่ยงคืนค่ะ แต่ตอนนี้ถึงบ้านตอนตีสามกว่าเลยนะกลับมาถึงง่วงมากค่ะ
นะคะ
แต่อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือต้องเช็ดเครื่องสำอางออกจากหน้าให้หมดก่อนน้องมนก็จะใช้
ก่อน
Cleansing Beyond ตัวเดิมเลยค่ะ ตอนนี้จะเช็ดสิ่งสกปรกนะคะ เครื่องสำอางออกอย่างหมดจดเลยค่ะเผยหน้าชุ่มชื้นแล้วก็เรียบเนียนกระชับรูขุมขนด้วย
ค่ะ
เพราะวันนี้นะคะ
ค่ะ
เจอทั้งมลภาวะค่ะ เครื่องสำอางต่างๆ Cleansing Beyond ตัวนี้เช็ดเครื่องสำอางออกอย่างหมดจดเลยค่ะ
ต่างนะ คะ
แล้วก็ไม่แสบ น้องมนเองก็ใช้หมดไปหลายขวดแล้วค่ะ
ตา
เช็ดเสร็จหน้าสะอาดสดชื่นเลยค่ะ